วันนี้นะครับก็เป็นการแสดงนะครับผมไกรลาศพรภิรมย์นะครับจังหวัดอยุธยาเป็นศิลปินนะครับพื้นบ้านที่ได้รับการสืบสานมานะครับจากบรรพบุรุษนะครับของเราชาวจังหวัดนครศรีอยุธยาคือจริงๆเพลงพื้นบ้านอยุธยาเนี่ยนะครับมีมากมายเลยแต่วันนี้คัดสรรเอาเพลงเรือมามาทำการแสดงให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วก็เพื่อเป็นการรักษาซึ่งวัฒนธรรมของเราต้องขอขอบพระคุณนะครับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้ให้โอกาสพวกเรานะครับศิลปินพื้นบ้านนะครับมีโอกาสเข้ามาแสดงนะครับในครั้งนี้นะครับขอขอบพระคุณท่านด้วยความเคารพครับ ยุคนี้นะครับเป็นยุคโควิดนะครับ สิบเก้า นะครับพวกเราก็ไม่มีการแสดงกันอย่างไรเราต้องร่วมสู้ไปด้วยกันเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ขอเป็นกำลังใจให้กับศิลปินนะครับทุกๆท่านครับขอบคุณมากครับ